สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座。
โอเคโอเค เดี๋ยวมันจะโอ้โหไอ้นะ มามานั่งรถไฟคันนี้กว่า เอาคันนี้คันนี้ นั่งนั่งนั่งอ่านั่งอ่า กดกดตรงไหนกดสีแดงกดแต่รถข้างหน้าไม่ไปอ่ะ เนาะ ไปสิ เอาเอา เอาลงไหมลงแน่นอน เรียบร้อย ต้องหาคันใหม่ มีไดโนเสาร์ด้วยเห็นไหมนี่นี่มันบินมา มาเราเล่นรถไฟ มีสี่คนใช่ไหม อ่ะนั่ง ไปแล้วไปแล้ว เอา เดี๋ยวเอาเอา ให้ทำไง ไม่รู้แหละตอนถ่ายมันจะดูแลนิดนึงก็ขอไปด้วยเนาะ โอ้มีคนเล่นมีสองคน มันเป็นเกมเติมด้วยนะ ที่สามารถเติมได้เนาะ สวัสดีไดโนเสาร์ มาแล้วมาแล้วไหนดูซิมีอะไรบ้าง ไปพิบัติอะไรไหนบอกหน่อยเพื่อน มีแต่เกาะอยู่เกาะเดียว แต่คนอย่างนี้นะ ตอนนี้ผมก็กำลังรอไปพิบัติมา นั่นไงมาแล้วสึนามิ ค่อยๆมา ทำไมสึนามิเตี้ยจังมาเนาะ นี่นะฮะสภาพตอนผมตัดคอมคอมคุณภาพต่ำนะ โคตรแหลก ผมไม่น่าตายหรอกผมอยู่ในบ้าน เสียงดังมากสึนามิ เสียงผมทนไม่ไหวเลย โอเคผมเกิดมาอยู่บนจุดเริ่มต้น โอ้โห มาทีนี้เรามาตัดหญ้ากันบ้าง ไม่ใช่ตัดหญ้าทำนาทำไร่ นะครับ อัดสามเกมเลยเนาะ ส่วนเกมที่ผมจะอัดเนี่ยคือมันไม่สามารถอัดได้เนาะเกมที่ผมว่าจะอัดอะ เนาะ มา ได้เวลาทำงานต่อแล้ว ผมมีไม้นะแต่ผมไม่ใช้ ถอยถอย เลี้ยวโคตรยากเลยคนดู เลี้ยวยากจริง แล้วคือเกมมันมันแหลกด้วยนะ ไม่สีคอมผมไม่แหลก อือหือ คอมคุณภาพต่ำของแท้ เวลายังเล่นได้ต่อ ตัดยาวไป เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว เหมือนมีคนมาด้วย โอ้ เดี๋ยวหน่อย อ่า จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เพื่อนมาทำอะไร ตัดอีกสักสองสามแถว หรือไม่ก็ปิดคลิป เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เอาเหลือแถวเดียวเหลือแถวเดียว นิดเดียวนิดเดียว ไม่รู้ไม้ช็อตหรือเปล่านะ มาจะหมดแล้ว หมดแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะไปตัดเลย ก็สวัสดีครับขอเสียงด้วย
七。